สวัสดีครับ พี่เชียงครับ
ครับสวัสดีครับว่าไงเนาะ
เป็นไดเนาะไปอยู่ทั้งพุ่นเนาะเป็นไดน้ำฝนตกน้ำท่วมบ่เนาะ
บ่บ่ตก
เอ้าอยู่ทั้งพุ่นบ่
ตกอยู่เมื่อคืนเฮ็ด
อยู่ทั้งพุ่นก็ดีแท้ทั้งพี่ท่วมยังไงนี่น้ำทั้งพี่ท่วมอาอาม
ตกอยู่บ่แห้งเมื่อคืนอะไร
บ่
ก็ปากของไม่ตายนี่ละ
โอ้บ่ได้ไปหาไต้ปูไต้ปลาบ่
บ่บ่ไปเห็นบาป
เนี่ย
ไป
บาปจังไดสิกแล้วบ่บาปดอกพอได้หาอยู่หากิน
บาปคือเก่าล่ะเพราะว่าใจเป็นพาอยู่บ่ได้เป็นฆราวาส
โอ้โธ่โธ แม่นแม่นแม่นอีหลีลืมคำเว้าคำนี้เจ้าเนาะแม่นสิสิกจังไดใจก็ยังเป็นพระเจ้าว่า
อ๋อสิเป็นพระได้บ่ได้อยู่กับสุดกับสีใส่นี่ล่ะอยู่กับจิตใจนี่ล่ะ
ฮะ แม่นแม่นถูกต้องเป็นไดงวดวังหนึ่งคือว่านแม่นไปนั่งอยู่กองสลากแต่ว่านไปนั่งอยู่ข้างเขาหมุนคักแน่แท้งวดวังหนึ่ง
มันทับกันบ่ถือซื้อมันเข้าทั้งบนทั้งล่างหมดดอก
นั่นตัวมันมาคักมาแน่แท้ซั่นดิ
อืม
มันงวดนั้นมันวุ่นวายซื่อๆเนาะงวดนั้นเป็นวุ่นวีวุ่นวายซื่อเดะค่ะก็ซั่นงวดนั้นสิถูกอีกอยู่เดะศูนย์ห้าน่ะ
เออคุณไว้ใจคือ
นะ มันเป็นวุ่นวีวุ่นวายมันก็เลยบ่ถูกซื่อๆดอกเห็นบ่บัดงวดวังหนึ่งนี่เข้าโป๊ะเลยเห็นบ่
อืม
เลขไปนั่งเอาอยู่ไสก็ไอ้เสี่ยง
ตั้งด้วยผู้นังกาลาครับพระอาจารย์ใหญ่เพิ่นนั่นล่ะ
ภูลังกา
อืมงวดนี้เพิ่นไปนำอีกบ่ล่ะครับ
วันนี้บ่นไปนั่งอยู่นี่ละ
เนี่ยบ่บ่ทันไปบ่
นั่ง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 ฝันอยู่วัดนี่ละวันนี้
เอ้าบ่บ่สิไปบ่ไปพุ่นอีกบ่หม้องมันเคยถูกพุ่น
ได้ ได้แล้วอยู่นี่ก็ได้แล้ว
โอ้หม้องเดียวเพิ่นมาคือเก่าบ่
มาบ่มาหรอกบ่มือสองมือผมเขาไปมาทั้งผม
เอาเราสิมามื้อใดเราบอกไว้บ่เราเกริ่นไว้ให้บ่
มือมือสองมือพุ่นละแล้วสิมา
โอ้ครับผม
สิบ่ได้
เอ้าเฮ็ดจั่งใดซั่นมื้อนี้สิมีเลขมีเบอร์ให้
เขา
เอฟ ซี เฮาซั่น
นี่ฝันแล้ว
โอ้ฝันแล้ว
เออได้แล้ว
เอ้า เว้าความฝันสู่ฟังแหน่ฝันเป็นจั่งใด
เออ
เว้าเว้าฝันสู่ฟังแหน่ก่อนสิเว้าตัวเลขน่ะเว้าฝันสู่ฟังแหน่
ฝันเห็นเลยก็เราก็ว่าคุ้มฝันมันเหย้าไหมนอนไหลมันเลยฝันไหล
เอ้ามัน
เอาตัว เออได้ได้เลขอ่ะสามสองสาม
สามสองสามเลขน่ะโอ้อยาก
อ่ากับสามสี่สาม
อยากฟังความฝันเด้ปู่
แยกตัวตัวกันซื้อได้สามสี่สามเนี่ยฮะมันขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวหลักๆนี่คือสามสองสามแม่นบ่
แม่นสามสองสาม
ถูกแล้วล่ะเลขน่ะถูกแล้วเซาฝันโลด
สามสี่สามแล้วก็
บ่ต้องฝันอีกดอกถูกแล้วจั่งใดก็สามสองสองสามนี่มาแท้มักจั่งหยังนี่เลขตัวนี้น่ะ
สองตัว สองตัวเข้าสามเด้อ
อันอีหยังก่อตัวหนึ่งสาม
อ่าเดี๋ยวเด้อสามสองสามกับหยังอีกก่อตัวกัน
สามสี่สามบ่ค่ะ
ไอ้เชียง
แม่น
อ๋อสามสี่สาม
สองตัวก็เก้าสาม
โอ้สองตัว
สองตัวเก้าสาม
อันนี้ตัวกันอันนี้ตัวเน้น
แม่นแต่กระซ้อนเขาไม่อีกแล้วตัวไอ้เจ็ด
อ่าอย่าฟ้าวใจเย็นๆบ้านนี้ บ้านนี้
เออ พอเจ็ด
ตัวเน้นเฮาตัวใด ไอ้เชียง
ตัวนี้สามสองสาม
สามสองสามตัวเด่นเนาะ
แม่น
ตัดกันง่ายๆตัวนี้มันเบิ่นพอแห้งแล้วเนาะ
สามสามไม่ตรงกับเลขเสือก
ร่องสามที่สามเลขสองตัวก็เก้าสาม
ครับ โอ้
เดี๋ยวพ่อโม
บัดนี้ว่าคิดว่าสิไปนั่งอีกว่าบัดนี้คันได้เลขแล้วจังซี่นะ
เอ้าเบิ่งกอาจารย์ก่อนจ่อๆมือสองมือกับบ่จ้าแล้วอาจสิพาไปกับบ่จักเบิ่งก่อน้
โอ คันคันบ่คันเฮาบ่อยากนั่งเฮาเมื่อยนั่งเฮาก็เอาสาดไปนำ กับหมอนนอนบัดนี้
นั่นเหรอ
ว่าจะไปดอกกันเจ้าเขาเฟซเพิ่นไปมื้อเช้ากัน น้องเดียวว่าไล่เบิดเล่ามื้อเช้านี่
โอ้บ่ สิไปหาอยู่หาจังหวะไปหาอยู่ตอดเข้ามาอีกจักหน่อยซะเปียง
วิดีโอมา วิดีโอข้อมาอย่างนี้พุ่นน้องเดียวนะ
โอ้เดี๋ยวสิวิดีโอคอลอยู่ความหมายยังบ่มีเฟซกันเนาะเอาเอาเอาจังซี่
ไล่สด
เอาเอาจังซี่ไอ้เชียงเอาจังซี่ ตอดเข้ามาอีกจักหน่อยเนี่ยมันไกลโพดไปตอดหยับเข้ามาอีกจักหน่อยไป
ขึ้นคือหายาก แบบสิเบิ่งยินว่าเสียง
อืม โอ้ยอ่อนซ้อนนำอยู่ดอก บ่ได้คิดฮอดอยู่อยู่พี่ก็ได้แต่ว่าบ่ได้มันไกลโพดเนาะสองร้อยกิโลอยู่วัดใดก็บอก เอฟ ซี แหน่ เอฟ ซี
อยู่ อยู่อำเภอบ้านแพงนี่ละ
เอฟ ซี สายสายทั้งพุ่นน่ะเขาเจ้าถามหาอยู่เด้ ฮัลโหล อ้าวสายหลุดซะบ่บัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องครับผมแป๊บเดียวสายหลุดวังหนึ่งก็ได้ อืมสายเด้งออกปึ้งโลดโอ้ยสายเด้งออกครับผม
โอ้
เอาเป็นอยู่ใดก็ เอฟ ซี ผู้อยู่ใกล้เพิ่นอยากเข้าไปหาเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นอยากเข้าไปหาอยู่เดะ
เอามาตัวเป็นหยังมา
บ่อ่าหมายถึงว่าอยู่วัดใดตำแหน่งจั่งใดจั่งซี้นะ
ตำแหน่งก็อยู่วัดเลย วัดป่านันทิการาม
วัดป่านันทิการาม
บ้านแพง
ในตัวบ้านแพงเลย
ตำบลบ้านแพงอำเภอบ้านแพง
ตำบลบ้าน
นครพนม
โอ้อยู่ในอำเภอเลยตัวนี้
บ่อยู่นอกอำเภอห่างกันอำเภออยู่สี่กิโล
โอ้ยก็ซ้ำในอำเภอล่ะซ้ำนั่นบ่ไกลเด้เนาะ
เออไปซ้ำหนองบัวบานตกไหนั่นล่ะ
ครับครับครับ แม่นแม่น เอฟ ซี โทรมาถามอยู่เลาเนี่ยเลาไปไสว่าซั่นว่าถามหาพวกที่เคยมาหาอยู่แพนั่นล่ะพวกที่เขาเจ้าเคยมาหาอยู่แพน่ะ
เอา ก็มานำกันนะก็เอาคันผู้มีรถตู้ก็เอารถตู้มานำกันหลายๆก็ว่าค่ารถเสื้อกันผู้ละร้อยสองร้อยมันก็พอดีล่ะ
มันแม่นความหมายนั่นมันก็บ่บ่ได้ไกลปานใดดอกห่างจากนี่ไปแต่ว่าบ่แม่นพูดถึงว่า
อืม
เอฟ ซี ผู้อยู่พุ่นน่ะนะผู้อยู่เพิ่นอยู่ทั้งอ่าทั้งสกลนครอยู่นครพนมทั้งพุ่นน่ะนะ
เออเพิ่นอยากมาพี่
มันติดฝั่งโขงบ่นี่บ้านแพงนี่
เอ้าห่างโค้งอยู่ประมาณสามสี่ร้อยเมตรนี่เดี๋ยวดิ
เอ้าเหลียวเห็นโขงเลยตัวทิวทัศน์อย่างสวยงามตัวนี้
เอาเขาเจ้าของเฟซบุ๊กเจ้าเขียนไข่ไล่สดอยู่แต่ฟังโขงอยู่เดี๋ยวนี้
ติ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็ไลฟ์สดบ่อยู่นี่
เอ้ามันมีอยู่ลงเฟซบุ๊กไปหั่นน่ะ
ชื่อ Facebook ชื่อว่าจั่งใดบัดนี้เอาลองบอกดูบัดนี้เอา
มหาโชติจำปาแก้ว
มหาโชติจำปาแก้วเขียนจักบาทเนี่ยเดี๋ยวสิเสิร์ชหาเรา
พิมพ์เข้าไปกับพ่อรถ
มหาโชติบ่มหาโชคบ่หรือมหาโชติ
มหาโชติสระโอซ้อสร้างต่อเต้าสระอีโชติโชติ
โอ้มหาโชติ
เออ
มหาโชติจำปาช่วงเนาะ
จำจำปาแก้ว
โอ้จำปาโอ้ยเนาะข่อยก็ได้
อืม
มหาโชติจำปาแก้ว
อัน เออ เออขนาดไปอีกแบบนึงก็เจ็ดแปดเก้านะรถอ่ะ
เอาคือวางสั่นเนาะสับสนเลยที่นี่
เอ้าจำปาแก้วนี่จอกับจอจันจำกับจอจันปลากับปอปลาแก้วกับคอไก่
โอ้
แม่นบ่สั่นเจ็ดแปดเก้าบ่สั่น
โอ้ยจะเว้าข่อยนำบ่ทันเลยตัวนี้ม
<laughs>
มหาโชติ
จำปาแก้ว
จำปาแก้วเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดฟังคลิปนี้อยู่ก็ได้คันสิแอดไปเป็นหมู่เพิ่นก็อยากได้ตัวเลขตัวเบอร์ยามเพิ่นเฮ็ดแล้วน่ะ เอฟ ซี นั่นไทยให้แอดมินนั่นไทยลงคลิปให้ก็ฟ้าวทักเพิ่นไปเอ่อไปเว้าไปคุยกันเพิ่นอารมณ์ดีอยู่ดอกว่าเพิ่นอดีตปู่แพกลางน้ำเพิ่นก็ได้อืม
เขาเอาเฟซบุ๊กก็ได้มหาโชติจำปาแก้วหูแพ้ของว่องเขาหลดดอก
ครับ โอ้มหาโชติจำปาแก้วเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เขียนรูปเพิ่นรอๆนั่งอยู่แพ้อยู่ดอก
เออยังว่าอยู่
เป็นลูกคนละร้อย
แพกลางน้ำอันเก่าน่ะบ่
แม่น
โอ้เอาอย่าอย่าเปลี่ยนภาพหน้าปกเด้อเอาภาพนั่นละถ้าเจ้าสิได้จำได้
บ่เปลี่ยนดอก บ้าน บ้านเบิดจังหวัดอุดรว่ามันหน้าตาดีกว่าหมู่พุ่นแล้ว
เอามั่นใจปานใดกว่าไอ้คลิปนี้นะไอ้เชียง
เอาก็จะเก้าสิบอยู่เก้าสิบอยู่
เอาเริ่มตื้นขึ้นมาแล้วที่แรกว่าแปดสิบห้าบัดนี้เริ่มเก้าสิบแล้วเด้อพี่น้องครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาเน้นตัวใดครับไอ้เชียง
อยู่ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายกับมือสองมือเด้อโค้งสุดท้ายอ่ะ
ครับเอาเน้นตัวใดบาดนี้
หนึ่งสามสองสามมันละ
เน้นสามสองสามตัวร่องสามสี่สามฟันล่างมาเก้าสามอ่าล่างเป็นบนได้บนเป็นล่างได้เนาะ
อ่าสอง เอาปีนเผาเลยล่ะเก้าสามก็ได้
เอาเปลี่ยนจังได
เอาปีนหัวตัว
โอ้เก้ากับหกนี่บ่
เอาหามันวิ่นเดี๋ยวมันก็สิตีลังกาได้ล่ะ
บ่
อ่ามันวิ่นตีหกสามบ่
มัน เอามันคือตีลังกาละเด้
บ่เอาสามชนกันเป็นแปดอีกบ่
บ่แน่แล้ว
เน้นเน้นเก้าสามบ่ค่ะ
เออสามสี่สามไอ้สามสองสามนี่มันสิออกแปดสองโลดดิ
โอ้ยแจ้แล้ว
อืม
สามสองสามเนี่ยออกแปดสองซะสามมันชนกันเด้มันก็สิเป็นแปดแต่เก้าก็ยังปินนั่นเด้
ลองหันส้นกันมั้งเนี่ย
เอาตกลงว่าให้หันเก้าสามนี่เนาะให้หันเก้าสามเก้าสามกับหกสามนี่เนาะ
หันแล้วก็กลับแน่ซื้อเรียกว่ากลับตับแตกได้ไปก็ได้มางวดแล้วมานะ
โอ
แปด้
ยงวดที่แล้วผู้ถือกนำเพิ่นก็ถือกอยู่เด้อ
ห้าหก
ตุ๊ดตุ๊ด
อ๋ออ๋อผู้ใหญ่เกียรติโทรมาเมื่อกี้เราถือสามหมื่นบาทตัดหางน่ะเราส่งให้ห้าพัน
นั่น นั่นเห็นบ่
เออ เมื่อกี้โทรซ้อนเจ้าเขามานี่เดียวเนี่ย
บาดนี้ บ่บ่เอาซั่นก็ซั่นก็สิบ่รบกวนนี่ซั่นรับเบอร์โทรเขาเทียเพิ่นโอนเงินโอนทองโอนจตุปัจจัยให้ใช้ว่าได้ค่าน้ำ
อ้าว
แม่นะ
หมกน้ำมันตัวเนาะเอารบกวนไอ้เชียงเท่านี้เด้อไอ้เชียงเด้อ
หาเราให้ ครับครับครับจะครบอยู่กันเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
กันคันเรื่องเขาแย่งสิบ่ครบต่อไปขนาด
เออ <laughs>
ครับสวัสดีครับผม
เออ ครับครับผมครับ